สบายดีพ่อแม่พี่น้องสมุทรคนหรือฟังไทยหรือฟังลาวหรือฟังอิหยังก็ได้เนาะมื้อนี้ก็ สิ สิปลูก ผักเนาะพี่น้อง นี่เนาะ ปลูกผักสวยพอเนาะพี่น้อง
ช่วยพ่อช่วยแม่ช่วยครอบครัว
เฮ็ดอยู่หลังครัวเนาะพี่น้อง
เฮ็ดชุดชุดครัว
และอย่างปลูก
ปลูกมะทั่วปลูกโบ้ปลูกโห้เฮ็ดแนวดาว
ปลูกผักปลูกเพชรเนาะพี่น้อง มีหลายอย่างปลูกอันนี้ นี่ก็เป็นแล้วนะพี่น้อง ยังเหลือแต่นี่เนาะ เป็นเนาะ
บอนดินบอนดินดำน้ำซุปเด้อ
บ่อน้ำตาลเนาะพี่น้อง เก็บ เปิดเนาะอยู่หลังครัวเนาะพี่น้องเฮ็ดเนาะ
สวนสวนครัวหลักครัว
ให้ ให้มันมุ่นเนาะพี่น้อง
สับดินให้ให้มุน
มันมุ่นแบบแบบนี้เนาะพี่น้อง ให้แบบนี้เนาะ เฮ็ดมันมุ่นเรื่อยๆเนาะพี่น้อง ต้องปูมาเถอะ เอาจกอีกเนาะพี่น้อง เยี่ยมันบอกพอดี
ติดไหนเลยตัว
หลายๆอย่างเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ด
ยากไหมครับตู้ลายยากจากเมืองขนาดเมืองสี่ติดต่อ ปลูกหลายชนิดหรือเปล่า
แบบนี้เนาะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเฮ็ดน้ำกันเด้อ ไม่ได้เฮ็ดหลายนี่พี่น้อง ให้ให้มัน ให้มันมุ่นพี่น้อง เอา เอาขี้แบไปใส่เนาะพี่น้อง
จ้าลายบอลติดไหนไหนเตาสไนออกดี
แม่ไปจำเพื่อ ฮะ ฮะตา
ปากแม่
อันเปล่า อันปังดิจะเยอะ ไป
ถึงชู
ไม่ได้ปะ
เออลงเห็น ตูมเขา
อืม
เฮ็ดแบบนี้เรื่อยๆเนาะพี่น้อง เอาคลิปน้องเมย์ก็จบเท่านี้เนาะขอขอบใจ กดกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม คลิปน้องเมย์ก็จบเท่านี้เนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม กดส่งไลน์น้องเมย์ด้วย